ถ้าตรงนี้ไม่มียาคือตาย เพราะว่าเลือดไหลอ่ะ บ้าเอ้ย ร้อยหกห้าแล้ว มีย้ายหน่อย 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 เอาละ สแครปสครับสครับ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ คุณมีอะไรให้เรา เอ้า เริ่มเลยดีกว่า ว้าว เริ่มเลย แสดงว่าต้องมีคนโป่งป้างกันแถวนี้ น่าจะยังไม่มีตอนนี้ เรามีอะไรบ้าง โอ้โห เราไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ยังไง อู้ อยากได้หมวกพวกนี้วะ ข้างหน้าคนหรือเปล่าวะ คนแน่เลยวะ อืม ดูดิว่ามันรอผมไหม ฉันชอบหมวกกับปืนนายเหลือเกิน แต่ว่าเพื่อนนายนี่ อยู่ใกล้ไปหมด เฮ้ย เอาอะไรฉันขอหมวกนายนะ ปืนนายสวยดี ตอนนี้เราอยากได้ยา เอด้าเรือนี้ดีวะ บักใดบักใด ไม่ได้ยินเสียงวะ หลังๆนี่หลอน โอ้ ปืนนี้นี่หวังผลได้เลย ไอ้ เอาเอด้าแล้วกัน เราได้ทำการหักหลังเพื่อนเราไปแล้ว ข้ามไปก่อนดีกว่า เผื่อมีคนมาแบบหลอยสแคปไง อืม ตกใจนะว่าคน ตาฝาดหรือเปล่าวะ ไม่ฝาดปะ หลุดเลยแล้วกัน มียาไหมตอนนี้ฉันอยากได้ยา ไม่มีอะไรเลยวะ ไปดูบอสนะเผื่อมี แต่อีกแล้วอ่ะแบบ เงียบ เป็นอะไรเนี่ยพักหลังๆ มีไหม หรือว่าเข้าไปตรงแคมป์ยากันวะ เงียบจริง แล้วก็กูกันออกมาลุมยิงผม มาเอายาก่อน ใจเย็นไว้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  เอาละเราพร้อมรบแล้ว อ่าเออโอเค ไม่มีบอสอ่ะ เฮ้ย อุ๊ยมีศพตรงนี้ ฉันไม่ปลอดภัยแล้วตรงนี้ อุ๊ย ฉันได้ยินเสียงคน ฉันเห็นเขาแล้ว เจ็บว่าละมึง โอ้โห โอ้ยติดติดติด ไอ้หนุ่มนี่ เอาล่ะลูกกระสุนฉันจำหมดแล้ว อุ้ยมันได้บอส ฉันหิวฉันหิวตอนนี้ฉันหิวแต่กระสุนฉันใกล้หมดแล้วว่ะ Less than half คิดว่ามันจะหนีไหมวะ นี่ไงผมเจอมาแล้ว มันก็จะเอาเราเหมือนกัน ผมยังไม่มีคีนช็อตนะ มันรู้เลยคราวนี้ scav น่าจะยิงหลังผม เอาไงดีวะ เอามันเลยไหม แม็กมีฟู ไม่รู้ scav หรือคนอะเมื่อกี้นะ แต่มันได้ โอ้ย มันได้บอสไปแล้ววะ น่าจะหนีแล้วอะผมว่า โดน scav เปิดจุดไปเมื่อกี้นะ คิดว่ามันจะปล่อยผมไหม ผมคิดว่ามันก็ไปแล้วเหมือนกันนะ แต่ยังไงมันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ผมมองไม่เห็นเขาแล้วนะ เฮ้ย ไม่หนีว่ะ แสดงว่ามันต้องยังไม่เก็บอะไรแน่เลย โดนไหมวะน่ะ ไม่มีระเบิดด้วย กระสุนมึงหมดเมื่อไหร่มึงตายอ่ะ นี่มัน มา ยิงมาดิ เฮ้ย ตอนนี้ฉันกำลังจะตาย ฉันต้องไม่ตาย ต้องหยุดเลือดไปก่อนฮะ โอ้ยเลือดหนักด้วย อ้าว โอ้โห เล่นอย่างเงี้ยเขาจะไม่หัวร้อนได้ไงวะ อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก โอ้ยชิบหาย เอาล่ะทุกคน โอ้ gas station โคตรซวยผมไม่มียา โอ้ยไม่มีอะไรเลย ผมไม่น่ารอดว่ะ ย้ายหน่อยดิวะ สวย ความหวังของผมคือ เลือดเหลือร้อย ออกตรงไหนวะเนี่ย Mountain Stat Factory Gate O Gas โอ้โห ไกลมาก ถ้าตรงนี้ไม่มียาคือตาย เพราะว่าเลือดไหลอ่ะ บ้าเอ้ย ร้อยหกห้าแล้ว มีย้ายหน่อย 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 เออ พระเจ้าจอร์จ ตอนนี้คือปืนไม่น่าจะมีลูกนะ เดี๋ยวขอเช็คกันแล้วกัน Let them have โอเค อันนี้มันต้องมีอยู่ ต้องใช้ประหยัดประหยัดเอาอะ เดี๋ยวไปก่อน ยังห่วงรูทอะคิดดูเอา อย่างโรคเลยเมื่อกี้นะ น้ำตาล เราเรียกว่าโชคช่วยครับเมื่อกี้นี้ ต้องขอโทษ เอ่อ แอนติไว้ด้วยนะ อืม น่าจะออกแล้วล่ะผมอะ ได้สลิกมา อื้อหือ อย่า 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 อย่าทำอย่างนั้น ตอนนี้ก็ ค่อยๆเดินเอาอะ เพราะเราไม่รู้ว่ามีคนเหลืออยู่หรือเปล่า เจอสแคปสายเกียนแบบเรา น่าจะมีหมอนไหมฮะ ถ้าพี่แกกำลังจะนอน โอเค เราใกล้ถึงแล้ว ตัวเดียว อีกแล้ว อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยแต่ขอโทษด้วยนะฮะ ว่า เดี๋ยวความโลภมันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความสูญเสียครับ ต้องออกก่อน อย่า จะมีหน่วยดับฝันนะ เอาละฮะ ก็ถือว่าตัวเดียวก็รวยได้